อาทิตย์ก็เป็นได้แล้วเนาะ เป็นน้องพ่อได้แล้วเนาะ โอ้ย พี่แม่ม ทูจ้า นอนแล้วค่ะ พักผ่อนแล้วเนาะ คุณทะเลเจอกับมา กับพี่นิคมกับไอ้นั่นนะ กับพวกปานัดเนาะ เพราะตอนเก็บหลักกิโลเนาะ พากันมานั่งเฝ้านอนเฝ้ากัน ก็ขอบคุณมากมาย แต่ตอนผ่านแล้วแล้วมันก็สิเป็นการขี้คร้านประมาณหนึ่ง <laughs> ไลฟ์ก็ 20 นาทีถึง 30 นาที โดยประมาณ อันเบิ่งแลง อันมื้อนี้ อันสองมื้อเด้อค่ะ เบิ่งลมบนเบิดจั่งลง ผู้ใดมีธุระก็ไปได้เด้อค่ะเด้อ เนาะค่ะ ขอโทษจ้ารวมค่ะว่าซั่น แต่ยังลืมบอกเต็มที่ มองบ่ชัดค่ะ ตามสบายนะคะ คุณทะเลเกิด ก็คิดฮอดคิดถึงกันคือเก่าล่ะค่ะ แต่อ้ายดินว่าอ้ายตื่นบ่ทัน โอ้ย บ่เป็นหยังเด้อ <laughs> อ้ายตื่นบ่ทันก็บ่เป็นหยัง แต่ก่อนก็มานั่งเฝ้านอนเฝ้ากันเด้อ <laughs> อยู่ตลอดก็ 3-4 เดือนเนาะ จนกว่าผ่าน อัน 4 เดือนเนาะ จนกว่าผ่านเนาะ พี่นิคม พี่นิคมคนหนึ่งที่มาให้กำลังใจตลอด เก็บหลักกิโลกันช่วงนั้น <laughs> แม่นติ <laughs> เฮ็ดอยู่ตรงนั้น <laughs> บ่ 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 ได้แล้วติ ได้แล้วติ สวัสดีค่ะ บ่าวหยังน้อค่ะนี่ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ <laughs> บ๊ายบาย ยายนันมีผัวแล้วติ ว่าซั่น ดีใจนำ <laughs> ประมาณนี้บ่ <laughs> ปานัด <coughs> โอ้ยเนาะ หายากอยู่เด้พี่นิคมเอ้ย <laughs> หายากอยู่เด้อ อ๋อ ชัยชนะบ่คะ ชัยชนะ ทูจากอดกอดกอด แต่ว่าบ่าวหยังวะ <coughs> ขอโทษขออภัยค่ะ ระคายคอ โอ้ย อยากหัวปานัด เฮ็ดจั่งใดอ้อยจั่งสิได้หาน่ะ ปานัด ฮะ เฮ็ดจั่งใดน้อจั่งสิได้ผัวคือจั่งปานัดเนาะ บัดนี้เนาะ ฝนตกมาแล้วก็แดด ข้าวแฮ่งสิงามค่ะ เขียวอุ่มๆ ข้าวขึ้น <laughs> บัดนี้ <laughs> คือได้แม่นบ่ <laughs> ป้านัดว่าบ่ได้ยาก บ่ยาก ผู้บ่าวมาหาตลอดเด้ป้านัดน่ะ ผู้บ่าวมาหาตลอดค่ะป้านัดน่ะ มีแต่อ้อยนี่ล่ะบ่มีผู้บ่าวมาหาน่ะ คุณนั่นนิคมเอ๋ย เลยบ่ได้นำเพิ่นดอก บ่าวอยู่ยูทูบก็เลย อ้อยขึ้นนั่นให้ลมบนเบิดนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแรงลมบนนะคะ ผู้ใดอั่นมีเวียกมีงานก็ไปเฮ็ดได้เด้อค่ะเด้อ นะคะ